ต้องการหมดแล้ววะ
นกกระปิด นกกระปิด
มึงไปกับมันเลยจัน ร้านไอ้ขวัญน่ะ
ร้านนี้ ร้านนี้ก็มีมั้ย
มันเอาแพงอะเด้ร้านเยลโลอะ ร้านพิเศษอะ
อะไรร้านนี้เหรอ
เหมือนกันหกสิบกว่าบาท แต่ร้านไอ้ขวัญไปซื้อวันนั้นมันหกสิบห้าหรือเท่าไหร่เนี่ย
ข้ามรถเนี่ย
มันน่าจะเอาไอ้กุ้งกิ้งมาให้มันเล่นมั่ง
มา
<coughs> มันมาจับมันเล่นนี่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะมันจะได้ไม่เบื่อ
อยู่ในถุง
หวานเยี่ยวรถใส่เลยแม่งเนี่ย ไอ้แม่งเนี่ยไอ้แม่งมึงเนี่ย
มือกูตกกระปรกเนี่ยมือกูเปื้อนทุเรียน นกกระปิด
เจ๊
มานี่ฮะลูก มาแล้วนกนกกระปิดกับไอ้เตี๋ยจ้างคนละยี่สิบมาแล้ว
จะต้องจ้างใช่ละ มาซื้อนี่ให้หน่อย
มึงอันนิสัยไม่ดีใช้ลูกใช้หลานไม่จ้างมันกูเห็นวิ่งหลายรอบแล้วกูสงสาร อืม ญาติพี่น้องกูโทรมาก็ ใครวะ